ได้รับโทรศัพท์จากธนาคารที่ดินที่บ้านทั้ง 4 แปลงเนี่ยจะขอขายทอดตลาด เป็นหนี้มา 10 ปีแล้วไม่ได้ผ่อนชำระเลยเกือบ2 ล้านบาท คือคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปเราก็ไม่ทราบมาก่อนเลยว่ามีหนี้ก้อนนี้อยู่จนกระทั่ง 10 ปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับราชการต่อไปเนี่ยเราหามาไม่ทันใช้หนี้เขาแน่ตัดสินใจละอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพหลักคือลาออกเลยทำแบบเต็มตัวเลยก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะครอบครัวเราอยู่ได้คือวันที่รู้เนี่ยก็คือต้อง speed ภายในปี 2 ปีก็คือปิดได้เลย APPS Shop เนี่ยเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชุดทำงานนะคะสำหรับคุณผู้หญิงวัยทำงานหรือแม้แต่กระทั่งใกล้เกษียณอายุแล้วก็ยังสวมใส่ชุด APPS Shop ของเราได้เหมือนกันค่ะ เป็นเรื่องดีไซน์ไม่เหมือนใครแล้วก็ไซส์มีขนาดไซส์ตั้งแต่ 3S จนถึง 3XL บวกรวมทั้งหมด 16 ขนาดไซส์ค่ะคือผู้หญิงเนี่ยเวลาที่ใส่ชุดสวยก็อยากจะให้ใส่แบบพอดีเป๊ะชุดของเราเนี่ยเป็นชุดสำเร็จรูปที่ลูกค้าทั่วไปเนี่ยใส่แล้วก็จะพอดีเป๊ะเหมือนวัดตัวตัดในราคาที่ไม่เกินพันหรือถ้าเป็นผ้าไทยก็จะพันนิดๆค่ะ11 ปีแล้วค่ะเดิมรับราชการอยากจะหารายได้เพิ่มอะค่ะก็เลยรับเสื้อผ้ามาขายค่ะขายตามแผงลอยขายดีขายหมดสักพักหนึ่งมันเริ่มลูกค้าเดินผ่านมาใส่ไม่ได้ใส่ไม่พอดีอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยอยากได้ไซส์เล็กกว่านี้หน่อยไม่รู้จะหาที่ไหนละก็เริ่มคิดว่าเราน่าจะตัดเองบ้างเนาะ ก็เลยเริ่มหาช่างค่ะตัดเย็บทีละ5ตัว10ตัวค่อยๆที่จะเพิ่มกำลังผลิตขึ้นมาจาก5ตัวเป็น10ตัวเป็น100ตัว คือตอนนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าชุดต่อเดือนคิดว่าเป็นเรื่องคุณภาพแล้วก็การดูแลลูกค้าหลังการขายสินค้าของเราเนี่ยรับประกันความพอใจแบบ 100% ใส่ไม่ได้ใส่ไม่พอดีใส่แล้วไม่เหมาะกับตัวเองก็ยังมีรับเปลี่ยนรับคืนเราต้องมีจุดเด่นอย่างของตัวเราเนี่ยเดรสก็คือเดรสเลยเรามีความชำนาญมากถ้าคิดถึงเดรสเนี่ยต้องคิดถึงเรา ถ้าเราอยากใส่ชุดแบบนี้เราก็ต้องไปเลือกผ้าเองต้องออกแบบเองส่งผ้าไปให้ช่างตัดวัดตัวกว่าจะได้ชุดมาก็คือนานแต่ชุดของเราสำเร็จรูปมาเลยออกแบบมาแล้วเรียบร้อยแมทสีมาให้เรียบร้อยสำคัญเลยก็คือรับประกันสินค้าถ้าลูกค้าใส่ไม่พอดีเนี่ยสามารถส่งมาปรับขนาดแก้ไขขนาดได้ด้วย เทศกาลปีใหม่ก็ขาดไม่ได้เลยก็คือชุดแดงมี2แบบขายดีมากปีใหม่คริสต์มาสไปถึงตรุษจีนเลยค่ะถ้าวาเลนไทน์ก็จะต้องเป็นลายหัวใจค่ะอันนี้เป็นผ้าไทยนะคะผ้าฝ้ายทอลายหัวใจค่ะแล้วเราก็ออกแบบกึ่งทำงานได้ออกงานได้นะคะมีโบเนื้อผ้าใส่สบายค่ะเป็นลายชิโนริใส่ยังไงก็ไม่เอาค่ะกระโปรง cutting ทรงเป๊ะมากแล้วก็เนื้อผ้านุ่มใส่สบายค่ะที่ร้านจะเน้นแบบว่าไม่ต้องรีดรีดน้อยๆคือลูกค้าขอกันมาเยอะมากก็คือชุดเราจะมีกระเป๋าที่ใช้งานได้จริงสามารถใส่โทรศัพท์ได้เลยค่ะเกือบทุกแบบที่มีกระเป๋าแม้กระทั่งกระโปรงทรงทวิตอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกระเป๋าข้างเป็นกระโปรงที่มีกระเป๋าด้านข้างขาดไม่ได้เลยถ้าไม่มีกระเป๋าลูกค้าก็ขอกระเป๋าเหมือนกัน เราเริ่มต้นจากการเลือกเนื้อผ้าค่ะ ต้องใส่สบาย ทนทาน ลายสวย ทันสมัย ถ้าเป็นผ้าไทยก็เลือกเป็นผ้าทอ ในเมืองไทยลายสวยมาก ฝีมือคนไทยนี่ต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมที่สุดแล้วสำหรับผ้าไทย เป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทย 2 ก็คือวางแบบวาดแบบปากกาดินสอเด็กๆนี่แหละวาดเป็นตัวเสื้อเป็นคอเป็นแขนเป็นกระโปรงส่งให้ทีม pattern จะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำมันทำให้ชุดมันเป๊ะมากสัดส่วนมันได้ความผิดพลาดมันน้อยมากแล้วก็เร็ว หลังจากที่ทำ pattern เสร็จแล้วเราก็เริ่มตัดเย็บแล้วค่ะออกมาดูตัวอย่างก่อนว่ามันสวยไหมมันโอเคไหมหลังจากที่ได้ชุดตัวอย่างมาแล้วเนี่ยเราก็ส่งถ่ายแบบเปิดรับแบบ pre-order ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเป็นรอบเป็นล็อตปีหนึ่งก็ประมาณ40ล็อตแบบชุดประมาณ 150-160 แบบตลอดทั้งปี คือเราอ่ะเป็นแบรนด์ฝีมือคนไทยตัดเย็บโดยคนไทยทุกอย่างเป็นไทยแบบ 100% เลยเรามีตัวตนของเราความเป็นไทยของเราเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเรามันก็เลยทำให้แบบว่าขายได้ คือเหมือนกับแบบว่าเสื้อผ้าไทยเนี่ยมันโดนตีตลาดโดยเสื้อผ้านำเข้าทั้งเรื่องราคาคุณภาพเนี่ยเราไม่แน่ใจเราก็ไม่ได้ตีว่าของเขาคุณภาพไม่ดีของเราคุณภาพดีแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือค่าแรงงานเงินที่มันออกนอกประเทศเราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คนนะคะหันมาเห็นคุณค่าของสินค้าไทยฝีมือคนไทยเราได้สนับสนุนแรงงานไทยเพื่อความเป็นไทยจะได้แบบคงอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ถ้าใครยังว่างงานอยู่นะคะแล้วก็เป็นช่างเย็บผ้าบูติกแล้วก็ฝีมือดีอยู่แถวแถวแจ้งวัฒนะนะคะก็เข้ามาสมัครงานได้เลยค่ะต้องการช่างเพิ่มเติมนะคะที่ฝีมือดีเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็จะมีช่องทาง Facebook นะคะชื่อ APPS Shop เพจเจ้าของแบรนด์นะคะมี TikTok APPS Shop เหมือนกันแล้วก็ Instagram ค่ะแล้วก็มี Line @APPShop ค่ะ Inbox ได้เลยค่ะส่งภาพชุดที่คุณลูกค้าต้องการเข้ามาแอดมินตอบให้ตลอดค่ะถ้าใครสงสัยเรื่องไซส์สามารถสอบถามรายละเอียดได้คือบางทีดูไซส์ของร้านเราเนี่ยมันเยอะมากก็วัดตัวสัดส่วนเข้ามาแล้วก็ถาม